ครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคีมปอกสายไฟแบบใหม่นะครับ แบบว่า 21 ใน 1 นะครับ 21 in 1 in 1 นะครับ ก็ลักษณะของตัวปอกคีมสายไฟเนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้หลากหลายแบบนะครับ 1 คือคุณสามารถเป็น คีมตัดสายไฟได้นะครับ ตัวนี้เป็นคีมแยกสายนะครับ อันนี้เป็นคีมผลักสายนะครับ ตัวนี้ปอกสายไฟขนาดต่างๆนะครับ ปอกสายไฟขนาดต่างๆ ก็ตัวนี้เป็นที่ตัดสายไฟขนาดต่างๆ K5 K3 นะครับ ตรงนี้เป็นที่ปอกสายไฟนะครับ เป็นใบมีดปอกสายไฟสำหรับปอกสายไฟนะครับ การเปิดมาใช้งานก็คือ ตัวนี้สามารถเป็นน็อตเรียกว่าขันน็อตได้นะครับ ขันน็อตได้เห็นไหมเนี่ย ขันน็อตได้2ขนาดเบอร์10 2เบอร์11นะครับ เบอร์11การใช้งานก็สามารถคุณสามารถเอาสายไฟสอดเข้าเนี่ยแล้วปอกสายไฟแยกสายไฟออกมาได้นะครับ ตัวนี้ผลักสายไฟนะครับ ก็คือใส่สายไฟผลักแล้วหมุนเดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูนะครับว่ามันผลักยังไง ตัวนี้สำหรับใส่สายไฟขนาดต่างๆ แล้วตัดนะครับ ตัดสายไฟปุ๊บ โดยไม่ต้องตัดตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ตัดสายไฟนะครับ ตัดสายไฟขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นที่ปอกสายไฟขนาด แต่ละขนาดนะครับ 3.0 เนี่ย ตรงนี้ก็ขันน็อตนะครับ ตรงนี้เป็นที่คีบ เรียกว่าคีบสายไฟหรือว่าคีบน็อตต่างๆนะครับ คีบน็อตต่างๆ ก็คือคุณสามารถคีบ ตัวเมียนะครับอย่างนี้ได้นะครับ คีบหมุน แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าใส่อย่างนี้ นี่นะครับ ใส่อย่างนี้ แล้วก็หมุนบิดหมุนนะครับ หากสายไฟก็ต่างหาก สายเป็นรูก็สามารถสอดสายนี้แล้วตัดนะครับ ตัวนี้จะมี 0 3 2.6 2 1 2.6 พวกนี้ตัดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นคีมได้ด้วย นะครับ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูครับว่ามันตัดสายไฟยังไงนะครับ นี่นะครับ โอเค